แล้วถ้าเกิดว่าหญิงอยากได้ท่าเดินเหมือนเมื่อกี้แล้วคะแฟนๆหญิงจะว่ายังไงบ้าง
อ๋อท่าเดิน
งั้นคุณหญิงลีลองขึ้นมาเดินลองขึ้นมาเดินไหมคะ
เดินไปรับ
เดี๋ยวเดินไปรับคุณหญิงลีค่ะ
หญิงลีเดินมาบ้าง
แกถอยหลัง
เดี๋ยวนะคะ อันนี้จะทำเพลงอัลบั้มใหม่ขาขาวสาวขาเป๋ขาขาวสาวขาเป๋เหรอคะ
นี่มาแล้วต้องเดินไปส่ง
อ๋อเดินไปส่งด้วยเชิญค่ะ เชิญค่ะ โอเค
พี่ดูลองเดินดูไหมลองเดินดูไหม
ลองดูนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวทำชุดไฟให้
พี่ไม่เดิน
พี่แอด
พี่แอดมาเดิน
พี่แอดน่ะพี่แอดมาเดิน
เขา
ไม่ดี
อ๋อพี่แอดเขาบอกว่าเดินแบบเป๊กอะเดินไม่ได้หรอกเพราะว่าเป๊กทำขาชิดไปถ้าอย่างของพี่แอดต้องถ่างออกอีกหน่อย แล้วเดิน
เขาให้มาเป็นเงาเสียงไม่มาสอนท่าเดินน่าเกลียดเล่นอะไรผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในนึกเยอะ โอ้ย
โอเคหมดแล้วถามคุณนุ้นเลย